สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาส่องชีวิตความคิดจิตใจของแอบเบลและคนรักเก่าของคุณ กับสถานการณ์ใกล้จะสิ้นเดือนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ เรามาดูกันนะคะว่า ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้าเราหลายๆคน สถานการณ์ใกล้สิ้นเดือนของแอปเบลและคนรักของคุณเป็นอย่างไร เจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน แอริสราศีเมษธาตุไฟ เมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิก เทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน เซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี 10 17 1 2 15 19 4 และ 18 ขอดูซิว่านะคะ สถานการณ์ชีวิตนะของแอปเบล ในสายตาบุคคลรอบข้างนะคะมองพวกเขาเป็นยังไง ภาพรวมนะสายตาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง มองสถานการณ์ชีวิต ของแอปเบลและคนรักเก่าของคุณเป็นยังไง Nine of Pentacles นะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอปเบลหรือว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ ก็ยังแสดงออกถึงการที่แบบการกินการอยู่การใช้ที่ปกติ นะคะ ดูเหมือนกับว่า ดูจากเคยร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยมีกินมีใช้เนี่ยก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่นะคะ ซึ่งภายนอกทุกคนเขาเห็นนะ ยังไปกินยังไปเที่ยวยังไปสังสรรค์ นะยังไปทำบุญอยู่เลย นะคะ แล้วก็ เหมือนไม่ว่าจะเป็นแอปเบลหรือว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะ ก็มีใครคนใดคนหนึ่งที่ ไปเที่ยวนะไปกับสังคมไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่สถานการณ์นะคะ ที่มันเหมือนกับพยายาม ที่จะนิ่งให้ได้มากที่สุดนะเหมือนผู้คนเหมือนเขารับรู้ว่า รายได้ของแอปเบล และคนรักของคุณเนี่ย เหมือนค่อนข้างที่จะเริ่มฝืดเคือง ในช่วงของปลายเดือน ก็มีนะคะการหมุนเงิน นะค่าใช้จ่ายต่างๆนะค่าใช้จ่าย ของคนในครอบครัว ค่าใช้จ่ายที่จะต้องกินจะต้องใช้ นะซึ่งทำให้ คนรักเก่าของคุณหรือว่าแอปแบลเนี่ยจะต้องดิ้นรนนะคะแล้วก็ไปหาเหมือนกับไปหาหยิบยืมเพื่อนๆหรือว่าสังคมนะคะเป็นเหมือนกับว่า อาจจะมีเพื่อนที่สนิทกัน นะที่มีน้ำจิตน้ำใจ เมตตาช่วยเหลือ นะแอปแบลและคนรักของคุณด้วย ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าสามารถที่จะ มีกินมีใช้ นะคะแล้วก็ใช้จ่ายไป จนถึงสิ้นเดือนได้นี่คือนะสถานการณ์ที่ ผู้คนสังคมรอบข้างเขามองเห็นถึงสภาวะการเงิน สภาวะของความเป็นครอบครัวนะที่พยายามที่จะ เรียกว่าประคับประคองกัน นะคะไม่ให้มีปากมีเสียงไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งนะเวลามีใครคนใดคนหนึ่งที่ไปเที่ยวไปกินไปดื่ม นะไปอยู่กับสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าอนุญาตให้ไป นะแต่พอกลับมาบ้านก็อาจจะเหมือนกับโดนดุโดนว่าโดนด่า นะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่นะคะแอปแบลหรือว่าคนรักของคุณก็พยายามที่จะเหมือนกับแสดงออกว่าไม่มีอะไรยังรักกันอยู่ปกตินะยังมีกินมีใช้นะยังสังสรรค์กับเพื่อนยังสังคมกับเพื่อนอยู่นะนี่คือนะในสายตาผู้คนที่เขามอง มาในสถานการณ์ของแอปแบลและคนรักของคุณ มาดูซิว่านะคะส่อง ชีวิตความคิดจิตใจของแอปแบล และคนรักของคุณนะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ กับความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้นะคะ มาดูความคิดความรู้สึกของแอปแบล และคนรักของคุณนะแบ่งออกเป็น2กอง มาดูความคิดความรู้สึกชีวิตจิตใจของแอปแบลก่อนกับสถานการณ์ปัจจุบัน แอปแบลมีความใฝ่ฝันนะคะตั้งแต่อดีตเนี่ยคืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบคือ อยากจะมีสถานะ นะคะ การเป็นคู่รักการเป็นคนรักการที่ได้แต่งงานอยู่กินกันแบบเป็นครอบเป็นครัว นะจดทะเบียนสมรสนะถูกต้องตาม กฎหมายและจารีตประเพณีเพราะว่าตัวแอปแบลเนี่ยมั่นใจในความสวยมั่นใจในความ perfect ของตัวเองนะคะสิ่งที่คาดหวังไว้สิ่งที่มุ่งหวังไว้ สิ่งที่อยากได้นะอยากครอบครองคนรักของคุณ นะใช้ความสวยใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้กลอุบายนะได้คนรักของคุณไปครอบครอง แล้วแอปเบลก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างปฏิบัติพัดวีเอาอกเอาใจ คนรักของคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใช้ความสวยใช้เสน่ห์นะใช้ความดีผูกมัดคนรักของคุณนะแย่งชิงไปนะจนท้ายที่สุดแล้ว ก็นะ ได้ครอบครองคนรักของคุณอย่างถูกต้อง และนะคะ ชีวิตจิตใจของแอบแบล เมื่อได้ครอบครองคนรักของคุณแล้ว เมื่อได้ สิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ คิดว่าตัวเองนั้นทำถูกต้อง คิดว่าตัวเองเนี่ยคือแบบจะได้ ความรักที่ดีนะคะ คนรักของคุณเนี่ยจะดูแลหรือว่าใส่ใจหรือว่ารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ที่ไหนได้ การที่ได้แต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่กับคนรักของคุณนะถูกต้องตามจารีตประเพณีนะแต่งงานมั่นหมายนะหรือว่าจดทะเบียนสมรสแล้วเป็นครอบเป็นครัวกันแล้ว สิ่งที่แอปแบลคาดหวังเนี่ยนะเป็นในเรื่องของการ เหมือนช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือว่านะ support ดูแลกันนะในด้านของจิตใจความรู้สึก นะแต่สิ่งที่คาดหวังไม่ได้ไง นะคนรักของคุณเนี่ยไม่ได้มีเงินมีทองนะคะที่จะมาปรนเปรอแอปแบลนะ แต่เป็นฝ่ายแอปแบลต่างหากที่จะต้องดูแลคนรักของคุณตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมา แอปแบลรู้สึกเจ็บปวด นะแอปแบลรู้สึกเสียใจมากเลยนะคะที่ได้คนรักของคุณมาแล้วมีความที่แบบเหมือนต้องรอดูไปก่อนนะคะเผื่อว่า นะเผื่อว่า คนรักของคุณจะกลับไปหาคุณ นะคะตอนนี้คือแอบแบลไม่ไหวแล้วนะ ต้องการที่จะขับไล่ไขสายส่งคนรักของคุณให้กลับไปหาคุณมากๆเลยนะ หรือว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะการที่เหมือนกับว่ารอให้คนรักของคุณเนี่ยไปจากชีวิตแอบแบลเนี่ยแอบแบลจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะก็คาดหวังว่า ถ้าเบื่อฉันแล้วก็ไปสักทีเถอะ ฉันจะได้ไปมีความรักครั้งใหม่จะได้มีชีวิตใหม่ที่ดี นะคะสิ่งที่แอบแบลคาดหวังได้ไหม ไม่ได้นี่สิ คนรักของคุณก็ยังเกาะติดนะคะ อยู่กับแอบแบลเพราะว่าแอบแบลใจดีแอบแบลปฏิบัติพัดวีดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง นะเอาอกเอาใจทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้คนรักของคุณแบบไม่ไปไหนหรอกนะคะฉันอยู่ดีมีความสุขมีข้าวกินนอนหลับนะคะแถมปฏิบัติพัดวีฉันทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะก็เลยทำให้คนรักของคุณคือแบบ เหมือน ยืนยันที่จะอยู่กับแอบแบลแต่สิ่งที่แอบแบล ไม่ต้องการนะคะก็คือแบบ ทำไมชีวิตของฉันวุ่นวายสับสนเหนื่อยลำบาก นะคะมีแต่ความรักนะคะซึ่งมันเหมือนกับวิบากกรรมชีวิตเลยนะที่แอบแบลแย่งชิงคนรักของคุณมาเนี่ย แทนที่จะได้มีความสุขนะแทนที่จะได้คู่รักคนรักที่ดีนะคะมาเปย์เงินมาเปย์ทอง มาเปย์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับนะคะต้องมาเจอความรักนะคะในรูปแบบของการที่โอ้โห ไปไหนไม่รอดไปไหนไม่ได้อนาคตก็ไม่รู้จะแบบ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมชีวิตรักเนี่ย หรือว่าความเจ้าชู้ของคนรักของคุณก็ยังอยู่แอบแบลไม่สามารถที่จะเหมือนกับเดินหนีไปไหนได้เลยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลย ชีวิตน่าเบื่อหน่ายนะคะเครียด แล้วก็คือแบบรำคาญคนรักของคุณมากนะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า แอ๊บแบ๊วเนี่ยเจอเรื่องราวเจอสถานการณ์นะผู้คนนะใส่ร้ายป้ายสีนินทา พูดนะว่าให้แอ๊บแบ๊วเนี่ยแย่งชิงคนรักของคนอื่นมาก็เลยเจอวิบากกรรมเจอชะตากรรมแบบนี้แหละนะอยู่เป็นโสดอยู่เป็นสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยนะก็ดีอยู่แล้วไม่น่าไปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้เลยทีนี้ล่ะ จะเดินหนีไปไหนได้อีกล่ะ อนาคตก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปแบบนี้แหละนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าแอ๊บแบ๊วเหมือนคิดจะวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะว่า คืออยากจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงเนี้ยก็เลยเหมือนกับ ภาวนาหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คนรักของคุณเนี่ยไปจากชีวิตของแอ๊บแบ๊วโดยการที่ แอ๊บแบ๊วอาจที่จะเลือกที่จะไม่สนใจเลือกที่จะนิ่งเฉยกับคนรักของคุณนะคะชีวิตปัจจุบันนี้คือ ไม่อยากอยู่เป็นครอบเป็นครัวกับคนรักของคุณแล้วนะคะอย่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าไปมีชีวิตใหม่อยากจะให้คนรักของคุณกลับไปหาคุณหรือว่าไปหาใครก็ได้ที่ไม่ต้องมาอยู่กับฉันตอนนี้ฉันเบื่อแล้วฉันไม่ต้องการความรักแล้วนะคะดูสิความรู้สึกของแอ๊บแบ๊วคือแบบไม่ไหวจริงๆนะคะพอจะสิ้นเดือนทีไรเนี่ยคือแบบ ปัญหาการเงินมานะคะสภาวะความฝืดเคืองมาเลย แล้วคนรักของคุณก็ไม่ช่วยเหลืออะไรด้วย เรามาดูส่องชีวิตความคิดนะจิตใจของคนรักของคุณบ้าง The Moon เสียใจเหมือนกัน เสียใจ นะคะ ที่ทิ้งคุณมานะคะเสียใจที่ทิ้งคุณมาแล้วมันเลือกแอ๊บแบ๊วเนี่ยนะคิดว่าแอ๊บแบ๊วเนี่ยจะร่ำรวยคิดว่าแอ๊บแบ๊วจะเก่งที่ไหนได้คุณตอนเนี้ยเก่งฉลาดมีความรู้มีความสามารถนะหาเงินเก่งนะคะเลี้ยงดูตัวเองได้จากที่นะคนรักของคุณเนี่ยเคยคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สร้างปัญหานะเป็นตัวเจ้าปัญหาเลยแหละนะทำให้เขาลำบาก นะเหมือนตอนนั้นคุณอาจจะไม่โดดเด่นหรือว่าคุณอาจจะไม่มีเงินไม่มีทองนะไม่มีอาชีพการงานที่ดีแต่ตอนนี้นะคุณดิ้นรน นะตั้งแต่เขาทิ้งคุณมาคนรักของคุณอ่ะ เขาทิ้งคุณมาแล้วชีวิตของคุณดีขึ้นมากเลยนะคะมีความสุขมากคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองคุณ เหมือนกับว่ามองหาความสุขให้กับตัวเองคุณเอาชนะคำพูดคำดูถูกหรือว่าการที่คนรักของคุณเนี่ยทิ้งคุณมาเลือกแอ๊บแบ๊วเนี่ยทำให้ตัวของคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น และกลับมาพัฒนานะเรียนรู้สร้างรายได้สร้างอาชีพร่ำรวยประสบความสำเร็จสวยขึ้นนะเลิศดีกว่าแอ๊บแบ๊วในขณะที่แอ๊บแบ๊วจนลงจนลงและแก่ลงแก่ลงและนะคะหน้าตาผิวหมองคล้ำชีวิตไม่มีความสุขนะคนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับทิ้งคุณมา นะโดยที่เหมือนกับว่าไม่มีความรู้สึกที่ห่วงใยคุณเลย กับครอบครัวกับลูกถ้ายิ่งมีลูกด้วยกันนะ ไม่เคยคิดถึงความดีเลยไม่เคยคิดถึงการที่แบบตัวของคุณนะคะ อยู่กับเขาเนี่ยเป็นภรรยาที่ดีเป็นคนรักที่ดีนะคะเหมือนกับว่าคนรักของคุณเนี่ยเห็นแก่ตัวมากๆนะที่ทิ้งคุณมาแล้วก็มาเลือกอะไรก็ไม่รู้ นะมาเลือกความสัมพันธ์ที่คิดว่าดีกว่านะคะเมื่อเลือกแอ๊บแบ๊วที่คิดว่ามีโอกาสที่จะสร้างความร่ำรวยไปด้วยกันแต่ที่ไหนได้นะคะก็มีแต่ในเรื่องของ กามารมณ์หรือว่าความต้องการเหมือนกันพอความต้องการมันหมดมันเบื่อ นะคะความต้องการเนี่ยคือมันก็ต้องมีเงินมีกินมีใช้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรียกว่าเป็นในเรื่องของ ความพร้อมการเงินนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะมีความสุขได้มันไม่ใช่มีเรื่องของการที่แบบจะต้องปฏิบัติพัดวีกันอย่างเดียวเรื่องบนเตียงอย่างเดียวไม่ใช่มันต้องมีการเงินมันต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างประกอบด้วยชีวิตรักถึงจะมีความสุขแต่คนรักของคุณเลือกลุ่มหลงไงเลือกความลุ่มหลงเลือกอบายมุขเลือกความที่แบบ เหมือนเห็นแอ๊บแบ๊วปฏิบัติพัดวีตอนแรกๆอ่ะนะคะก็หลงไงหลงของใหม่หลงกลิ่นใหม่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เลือกมาใช้ชีวิตคู่แล้วก็ทิ้งคุณมา แล้วก็คิดว่า คุณเนี่ยไม่มีทางที่จะไปมีชีวิตที่ดีกว่าเขาได้นะคะคุณต้องคิดถึงเขาคุณต้องรักเขาคนเดียวคุณไม่มีทางที่จะแบบ มีคนมาจีบคุณหรือว่านะตัวของคุณก็ เรียกว่าขี้เหร่อยู่แบบนั้นแหละนะคะไม่มีใครมาเอาคุณหรอก ไม่มีใครมาแบบอยากได้คุณหรอกอะไรเงี้ยนะดูถูกคุณไง ที่ไหนได้ นะคะ ชะตาชีวิตอาจจะทำให้ตัวของคุณดิ้นรนเพื่อคนในครอบครัวคุณพัฒนาตัวเองคุณเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคุณร่ำรวยคุณประสบความสำเร็จคุณมีคนที่เข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณเป็นคนที่เก่งนะคะสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองมีสังคมผู้คนรอบข้างชื่นชมสรรเสริญความเก่งความรู้ความสามารถของคุณนะวิถีวงจรชีวิตของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากดีกว่าพวกเขานะคะแอ๊บแบ๊วกับคนรักของคุณเนี่ยนะคะคุณโดดเด่นมากเลยปัจจุบันนี้ชีวิตของคุณมีความสุขมากกว่าพวกเขาในขณะที่พวกเขานะกำลังตกอับนะคะ เนี่ยเครียดมากเลยคนรักของคุณนะอยากจะกลับมานะเสียดายที่ทิ้งคุณไปแล้วตอนนี้คือตัวของคุณเนี่ยขยันทำมาหากินนะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาสร้างบุญสร้างกุศลเขาเสียดายคุณมาก5ถ้วยเนี่ยเสียดายคิดถึงคุณนะคะอยากจะกลับมาแล้วคุณก็รวยแล้วคุณก็เก่งนะแล้วคุณก็มีความรู้มีความสามารถ นะแล้วคุณก็คือแบบมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่คิดว่าคุณจะเป็นได้คุณจะทำได้คุณจะประสบความสำเร็จได้คุณจะรวยได้คุณจะมีอะไรที่มันเหมือนกับว่าคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณสร้างรายได้คุณสร้างอาชีพนะมาจากความรู้ความสามารถของคุณคุณมีรายได้หลายๆช่องทางคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีแนวคิดมีไอเดียเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจการงานรายได้โอกาสดีๆเข้ามาในขณะที่พวกเขาเนี่ย กำลังจะตนต่อนะคะกำลังจะหมดหนทางในการทำมาหากินกำลังตกอับแล้วนะแต่คุณกลายเป็น The Magician ไงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทำอะไรก็รวยทำอะไรก็มั่งคั่งนะคะ นี่คือสิ่งที่เขา คิดแล้วก็ดูถูกคุณไว้นะคะแต่กลับกลายเป็นชีวิตของเขาต่างหาก ที่กำลังตกอับ ที่กำลังย่ำแย่และกำลังจะแตกแยกกันด้วยนะชีวิตครอบครัวกำลังจะแตกแยกกันด้วย นะคะเหมือนต่างคนต่างไปหรือว่าต่างคนต่างดิ้นรนเอาตัวรอดนะคะมาส่องเขาหน่อยอนาคตเขาสองคนจะเป็นยังไงเนี่ยนะคะ โอ้สามถ้วยนะคะ สามถ้วยแล้วอะไรขึ้นเขาอาจจะมีการเริ่มต้น ใหม่ๆนะคะโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะหรือว่าเขาอาจจะได้รับการช่วยเหลือ support นะจากญาติพ่อแม่พี่น้องแต่ ก็อาจจะดูแลช่วยเหลือได้ไม่นานนะคะ ภาระต่างๆสิ่งเก่าๆมันพัวพันอ่ะมันเกาะกันเป็นก้อนเป็นกลุ่ม นะมันมากจนเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือไม่ได้ นะนอกจากจะช่วยเหลือกันทั้งสองคนเนี่ยถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทิ้งกันไป นะคะ ก็เหมือนกับว่าเรียกว่าเหลือแขนข้างเดียวทำอะไรก็ไม่ได้ นะภาระหนี้สินภาระต่างๆก็อาจจะตกเป็นของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าถ้ามีลูกด้วยกันเนี่ย นะชีวิตรักก็จบนะคะภาระก็ตกเป็นของแอปแบลนะหรือว่าคนรักของคุณก็ได้รู้สึกว่าน่าจะเป็นของแอปแบลมากกว่า แอปแบลจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขานะชะตาชีวิตมันก็ต้องเป็นในรูปแบบของการที่เคยสร้างกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับผลกรรมแบบนั้นเคยทำอะไรไว้กับใครเคยดูถูกเหยียดหยามใครไว้เคยหมิ่นประมาทใครไว้ เคยทำร้ายจิตใจใครไว้นะคะกรรมก็ต้องสะท้อนย้อนกลับ นะคะชดใช้กันในภพนี้ชาตินี้แหละขอบคุณทุกการติดตามค่ะ